เรื่องราววันนี้เนี่ยเกี่ยวกับสองอินฟูดังที่มีคนนึงออกมาโพสต์ครับบอกว่าถูกแบรนด์แบรนด์นึงอ่ะขอให้ทดสอบสินค้าพร้อมมีบีฟมาด้วยว่าต้องทำนู่นทำนี่แต่ว่าที่สำคัญคือเป็นงานฟรีไม่มีค่าจ้างให้แถมมีเพื่อนๆในวงการเนี่ยยังออกมาบอกว่าตัวเองก็โดนเหมือนกันซึ่งพอเรื่องนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปเจ้าของแบรนด์ดังก็เลยมาตอบกลับครับกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยแห่ใส่ใจกันหนักมากซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเราสรุปมาให้ในคลิปนี้แล้วฮะคือคุณแอมมี่กิติยาเนี่ยเธอเป็น beauty blogger ชื่อดังครับที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานเป็นสิบปีแล้วมีผู้ติดตามใน Facebook ถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน YouTube อีกล้านสี่แสนกว่าแล้วก็ TikTok อีก สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าคนทีนี้เนี่ยอยู่ๆเมื่อสองวันก่อนครับคุณแอมมี่ก็โพสต์ลงเพจบอกว่าไม่มี budget แต่มี brief ให้ถ่ายเก็บผลด้วยให้ feedback จะนำรูปไปใช้อีกบางทีก็เกินไปก่อนหน้านี้ลงให้ตลอดอย่าเอาความใจดีมาเอาเปรียบสิไม่แฟร์เลยซึ่งตอนนั้นหลายคนก็มาคอมเมนต์กันประมาณว่าเออจริงเลยนะเนี่ยมีหลายแบรนด์มากเลยที่ทำแบบนี้เจอกันบ่อยมากนู่นนี่กันไปครับและต่อมาเนี่ยคุณแอมมี่ก็โพสต์อีกครั้งหนึ่งบอกว่าบล็อกเกอร์คนอื่นถามว่าแบรนด์ไหนพอบอกหลังไมค์ไปคนอื่นก็โดนเหมือนกัน brief เน้นบอกให้ลงวันไหนแต่ว่าไม่มี budget แล้วขอเอารูปไปใช้ด้วยโหแบรนด์ L จุดๆๆเราลงให้ฟรีตลอดแต่บางทีก็เกินไปแบรนด์อื่นส่งของให้เราลงให้เองถ้าเราชอบแต่ไม่ใช่ brief แน่นต้อง feedback ให้ถ่ายรูป เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้วเอารูปไปใช้อีกคุณขาขายของหลายร้อยล้านนี่ดิฉันเป็นบล็อกเกอร์มาสิบสี่ปีเพิ่งเคยเจอแบบนี้อืมซึ่งนี่แหละฮะโพสต์นี้นี่เองที่กลายเป็นประเด็นกันหนักเลยครับคนเข้ามาเม้นต์กันเพียบแล้วก็แชร์ไปอีก สามพัน กว่าหลายคนเข้ามาใส่ใจกันครับและพยายามคาดเดากันไปว่าแบรนด์ L ที่ว่าเนี่ยคือแบรนด์ไหนกันแน่หรือว่าบางคนก็เข้ามาบอกด้วยนะครับว่าโดนเหมือนกันบ้าๆกันไปจนกระทั่งสุดท้ายฮะทางซ้อการ์ดจากแบรนด์ Love Potion เนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบในโพสต์นั้นด้วยตัวเองครับซึ่งซ้อการ์ดเนี่ยเธอเป็นอินฟูดังที่มีผู้ติดตามสูงมากนะครับอย่าง Facebook เนี่ยก็คือมีผู้ติดตามหนึ่งล้านแปดแสนคน IG อีกสี่ล้านกว่า TikTok เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับสิบสองล้าน follower และที่สำคัญเนี่ยเธอก็เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ดังอย่าง Love Potion ที่ทำพวกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางน้ำหอมสกินแคร์ต่างๆแล้วก็มีเครื่องดื่มอีกครับโดยแบรนด์ Love Potion เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากเลยละฮะอย่างเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็เห็นว่ากวาดรายได้ไปถึงสี่ร้อยกว่าล้านบาทเลยซึ่งซ้อการ์ดเนี่ยมาคอมเมนต์ตอบกลับยาวเลยแหละครับบอกว่าสวัสดีค่ะพี่แอมมี่การ์ดนะคะทางการ์ดได้รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วแล้วก็ต้องขอโทษจากใจจริงๆแทนทีมงานทุกคนด้วยครับผมการ์ดเข้าใจดีว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้พี่แอมมี่รู้สึกไม่สบายใจโดยปกติแล้วสิ่งที่การ์ดบอกทีมงานทุกคนคือขออธิบายดังนี้นะครับทางเรามีสินค้าที่ยังไม่ได้เปิดขายเป็นแพ็กเกจ tester ยังไม่ใช่ของจริงอย่าง cushion eye cream และ eye palette ตาที่ทีมงานการ์ดตั้งใจจะส่งตัว tester ไปให้พี่แอมมี่ได้ลองใช้ซึ่งอยู่ในช่วงให้ลูกค้าและทุกๆคนได้ลองใช้ได้มากที่สุดเพื่อเก็บ feedback real ๆและนำกลับไปปรับปรุงโดยไม่มีเจตนาให้ลูกค้าหรือใครใดๆลงสินค้าในที่ยังไม่เปิดขายหรือ tester ในสื่อส่วนการนำรูปไปใช้โดยปกติทางแบรนด์จะทักมาขออนุญาตซื้อรูปก่อนนำไปใช้ทุกกรณีครับถ้าหากว่าทีมงานของการ์ดสื่อสารประเด็นใดที่ทำให้พี่แอมมี่ไม่สบายใจหรือเข้าใจผิดการ์ดขอโทษแทนทีมงานและขอน้อมรับผิดไว้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนูไม่อยากให้พี่แอมมี่รู้สึกไม่สบายใจ และมองว่า Love Potion เป็นแบบนั้น ซึ่งหนูยังยืนยันคำเดิมว่าคอมเมนต์จากพี่ๆมันมีค่าสำหรับพวกหนู เพื่อไปผลิตสิ่งดีๆให้ลูกค้าได้ หนูเลยอยากได้ feedback ก่อนขายครับผม แต่ทางทีมงานอาจจะขอมากไปและสื่อสารไม่ครบถ้วน หนูขอโทษพี่แอมมี่จากใจจริงๆครับ ซึ่งจากเม้นขอโทษอันนี้เนี่ยมันก็มีดราม่าตามมาอีกครับ เพราะว่าหลายคนเขาก็มองว่าเออมันยังไม่เป็นทางการหรือว่าจริงจังมากพอสำหรับการที่ ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์เนี่ยใช้คำว่าครับผมอะฮะ ซึ่งเขาก็มองว่ามันอาจจะทำให้ดูติดเล่น พร้อมกับแนะนำกันด้วยว่าควรจะใช้คำว่าค่ะเพื่อให้ดูเหมาะสมสุภาพมากกว่านี้นะอะไรกันไป โดยหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยทางคุณแอมมี่ก็ตอบกลับซ้อการ์ดครับในคอมเมนต์นั้นนะนะ โดยบอกว่าสวัสดีค่ะน้องการ์ดจากใจเลยนะน้องการ์ดก่อนหน้านี้ที่ทางแบรนด์ส่งของมาพี่ลงทั้งวิดีโอและรูปให้ตลอด เพราะพี่ชอบน้องการ์ดกับน้องซุงดูทุกคลิปกดไลค์ตลอด พี่ยังชมน้องๆในวิดีโอด้วย และโดยส่วนตัวพี่ก็ร่วมงานกับหลายแบรนด์ ซึ่งปกติแล้วทางแบรนด์จะส่งของให้มีการ์ดข้อมูลผลิตภัณฑ์ และแจ้งวันขายในการ์ด แต่จะไม่มีการ brief ถ้าชอบพี่รีวิวให้ตลอด ถ้าน้องจะให้คน test เจ็ดถึงสิบสี่ วันให้ถ่ายรูปเก็บ feedback จริงๆควรเปิดรับอาสาสมัครไปเลย น่าจะดีกว่านะคะ เพราะให้ influ มานั่งเก็บรีวิวเขาอาจจะมีงานอื่นๆที่ต้องถ่ายค่ะ จริงๆในอนาคตจะดีมากๆถ้าแบรนด์ Love Potion ลองปรับการส่งของใหม่ คือส่งของแล้วก็ส่งข้อมูลสินค้า แจ้งวันที่เปิดขาย ไม่ต้องมีบีฟไม่ต้องกำหนดวันว่าจะให้ลงวันไหน มันจะรู้สึกสบายใจ แล้วพี่เชื่อว่ามีคนอยากสนับสนุนน้องเยอะมาก หลายแบรนด์ใหญ่ๆก็ทำแบบนี้ แล้วบล็อกเกอร์ก็ลงให้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาคอมเมนต์ค่ะ โดยหลังจากนั้นนะฮะเมื่อวานเนี่ยตอนสามทุ่มครับคุณการ์ดก็ออกมาโพสต์คลิปชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นให้ฟัง โดยเธอเนี่ยได้แนบภาพแชทการพูดคุยนะครับระหว่างตัวแบรนด์กับ Beauty Blogger เนี่ยมาหลายภาพเลยฮะซึ่งในแชทเนี่ยก็ประมาณว่าพนักงานของแบรนด์ติดต่อไปครับบอกว่าจะส่งตัวทดลองให้ใช้ แล้วก็ฝาก feedback แบบตรงๆ real ๆกลับมาหน่อย แล้วก็อยากจะให้ถ่ายภาพความเปลี่ยนแปลงมาด้วย เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังใช้งานน่ะซึ่งถ้าหากว่าในอนาคตทางทีมอยากจะเอาภาพไปใช้เนี่ยก็จะติดต่อมาขออนุญาตก่อนอีกที ซึ่งฝั่ง Beauty Blogger เนี่ยก็ตอบกลับไปว่าสำหรับงานนี้ขอส่ง rate card ให้นะ ฝั่งแบรนด์เนี่ยก็บอกว่าไม่มี budget ให้นะแต่ถ้าหากว่าใช้แล้วแพ้เนี่ยทางเขาก็ยินดีจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ซึ่งจะไม่ถ่ายภาพการใช้งานอ่ะก็ได้ แต่ฝากทดลองใช้แล้วก็ feedback กลับมาหน่อย แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆเนี่ยก็เข้าใจ ทางฝั่ง Beauty Blogger นะครับก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอรีวิวให้ฟรีตลอดเลย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยต้อง feedback ต้องถ่ายรูปแบรนด์อื่นๆที่ทำงานแบบนี้เนี่ยเขายังมี budget ให้เลยนะ ทางแบรนด์อ่ะควรคำนึงถึงคนอื่นด้วย แล้วก็เรื่องจะเอาภาพไปใช้อีกอ่ะแบรนด์ปกติที่จ้างงานอ่ะยังต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์รูปเลยค่ะ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ขอโทษครับบอกว่าเอออาจจะสื่อสารกันคลาดเคลื่อนเรื่องการถ่ายภาพอ่ะเป็นสิทธิ์ของทางนั้นได้เลย และถ้าเกิดว่าเขาจะเอาภาพไปใช้อ่ะแล้วทางนั้นจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยแบรนด์ก็ยินดีที่จะซื้อภาพ นอกจากนี้เนี่ยทางแบรนด์ก็พิมพ์ขอโทษมาอีกหลายครั้งครับแล้วก็พยายามจะติดต่อไปเพื่อพูดคุยนะขอให้ทาง Beauty Blogger ช่วยลบโพสต์ให้หน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ากลัวจะเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ซึ่งอีกฝั่งเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวแจ้งกลับนะเพราะว่าติดงานอยู่ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแชทนะครับที่ทางแบรนด์ขอโทษนะแล้วก็บอกว่าจะส่ง all product สินค้าทั้งหมดของแบรนด์อ่ะ ให้เพื่อเป็นของสมนาคุณด้วย โดยทาง Beauty Blogger ก็ตอบกลับครับว่าสิ่งที่เสียใจอีกเรื่องนึงอ่ะคือการที่เราทำรีวิวให้ แต่ว่าทางแบรนด์อ่ะเอาภาพที่เรา swatch ไปแปะตอนไลฟ์ขายในเชิงพาณิชย์ และยังตัดชื่อเครดิตออกอีก คุณแอมและทีมรู้สึกแย่และเสียใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ไป recheck ถึงเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ตอบกลับไปบอกว่าเขายังไม่ได้มีการเจอนะว่าภาพของ Beauty Blogger ถูกเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ทางเขาไม่มีนโยบายให้เอาภาพไปใช้ก่อนได้รับอนุญาตจากเจ้าของภาพ แล้วก็ขอให้ทาง Beauty Blogger นะครับส่งภาพที่เห็นนั้นอ่ะมาให้หน่อย เพื่อที่ว่าทางเขาจะได้เป็นการเช็คว่าแบบมาจากทาง Official จริง ๆ หรือไม่ จะได้ดำเนินการต่อให้ โดยทางคุณการ์ดเนี่ยบอกในคลิปนะครับว่าแบรนด์ยังไม่ได้ส่งของให้ Beauty Blogger คนนี้นะ เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของการคุยเพื่อการตกลงเจรจากัน และทางแบรนด์เนี่ยมีการแจ้งเงื่อนไขทุกครั้งก่อนส่งของ ซึ่งหากท่านใดไม่สะดวกทางเธอเนี่ยยินดีมากๆเลยไม่เป็นอะไรเลย และโดยปกติแล้วเนี่ยทางแบรนด์ก็จะมีการแจก tester เพื่อเก็บ feedback กับลูกค้าทุกกลุ่มไม่ใช่แค่ Beauty Blogger เพื่อนำไปพัฒนาตัวสินค้าให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งหลังจากที่ Beauty Blogger ท่านนั้นลงโพสต์ไป ทางเธอก็ได้ take action แล้วก็ขอโทษทันที แต่ว่าพอไปดูรายละเอียดเนี่ยกลับพบว่าข้อมูลไม่ตรงกับสิ่งที่โพสต์และทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิด เธอเนี่ยมองว่าปัญหาครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าทั้งสองฝ่ายคุยกันว่าเราสบายใจแบบไหน แต่บล็อกเกอร์ท่านนี้เลือกที่จะโพสต์ลง โดยที่เรายังไม่ได้ข้อสรุป และพยายามทำให้มีประเด็น และหลังจากนั้นน่ะทางเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบกลับเราทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางทีมงานทาง Official ทางตัวการ์ดเอง หรือแม้กระทั่งการโทร ซึ่งทางเราพร้อมที่จะแก้ปัญหาและ take action ให้ไวที่สุด เธอและแบรนด์ยังยืนยันเสมอว่าเราพร้อมที่จะรับฟังทุกความคิดเห็น พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น คลิปนี้ของคุณการ์ดเนี่ยก็คือคนดูกันไปรวมทุกช่องทางเนี่ยก็เกือบเกือบสิบล้านวิวแล้วล่ะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยต่อมานะฮะหลังจากที่ซ้อการ์ดเนี่ยเขาออกมาโพสต์ชี้แจงใช่ไหมเป็นคลิปเนี่ยช่วงประมาณสามทุ่มกว่าๆทางคุณแอมก็โพสต์ครับว่าเพิ่งบินถึงจีนเดี๋ยวขอถึงโรงแรมก่อนรอเลยนะพร้อมทั้งตามมาด้วยคอมเมนต์อีกรัวๆครับอย่างเช่นบอกว่านี่ค่ะบีฟขนาดนี้ฉันตอบกลับส่ง rate card เลยเพราะให้ถ่ายรูป เจ็ดถึงสิบสี่ วันขอ feedback แล้วสองสินค้าค่ะส่งสินค้าให้รีวิวให้ตลอดแต่รอบนี้เกินไปนะโดยอีกเม้นต์นึงเนี่ยเธอก็บอกว่าฉันตอบโคตรเคลียร์แล้วจริงๆการที่ทางแบรนด์ให้ brief ให้ถ่ายรูป เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้วต้องขอ feedback ตามผลสองสินค้าเราว่ารอบนี้เกินไปนะถ้าสินค้าเสร็จแล้วส่งมาแบบไม่ brief อ่ะจะอีกเรื่องเลยแล้วจริงๆไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะที่โดนเพราะว่าหลังจากที่โพสต์เรื่องนี้ไปเนี่ยก็มีทั้งอินฟูตัวเล็กตัวใหญ่ทักมาหาว่าให้โพสต์ฟรีตลอดและยังแจ้งเรื่องไทม์ไลน์วันโพสต์แต่พอเราออกมาพูดแบบตรงๆคุณควรกลับไปพิจารณาการทำงานว่าการให้เกียรติคนอื่นมันก็ดีขอโทษก็ขอโทษให้มันจริงใจซึ่งจริงๆก็ยังมีอีกหลายเมนต์เลยแหละครับที่คุณแอมก็ได้คอมเมนต์เอาไว้อะเธอบอกว่าบางคนน่ะที่เขามีน้ำใจด้วยก็ควรจะเก็บเขาไว้นะไม่ใช่ว่ามีน้ำใจใจดีด้วยแล้วมาเอาเปรียบจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับหลังจากถึงที่พักที่จีนแล้วเนี่ยคุณแอมก็ออกมาโพสต์คลิปชี้แจงบ้างครับโดยเนื้อหาประมาณว่า ประเด็นแรกเลยเนี่ยคือทำไมต้องโพสต์ทั้งที่สามารถปฏิเสธได้ อันนี้เธอบอกว่าปกติแบรนด์เนี่ยก็จะส่งของมา เธอก็โพสต์ทั้งวิดีโอทั้งรูปหลายครั้งมาก ใจดีกับเขาตลอดเพราะว่าอยากสนับสนุน แต่มารอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าแอบเกินขอบเขตไปหน่อย ปกติแบรนด์ใหญ่ๆหรือว่าแบรนด์ที่เคยร่วมงานกันเนี่ยเขาก็จะส่งของให้และเธอก็จะลงในสิ่งที่ชอบ ประเด็นสองคือทางแบรนด์เขาอาจจะส่งสินค้าให้เธอทดลอง ซึ่งที่บอกว่าไม่มี budget อันนี้เธอเข้าใจ แต่ที่บอกว่ากรณีที่ถ้าเธอแพ้เขายินดีรับผิดชอบ เธอมองว่ามันคือเราต้องแพ้ก่อน เขาถึงจะมีเงินมาจ่ายค่าดูแลรักษา ซึ่งมันดูไม่ค่อยแฟร์สำหรับเธอ และเธอไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้ทั้งกับอินฟูตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ประเด็นที่สามที่บอกว่าทำไมไม่ตอบ ทั้งที่แบรนด์ก็พยายามติดต่อนะ เธอบอกว่าตอนที่น้องส่งข้อความมาทาง IG เนี่ยเธอต่อขนตาอยู่ครับ และเธอกำลังไปจีน ก็ต้องแพ็คของปิดยอดเคลียร์งานในบริษัทให้จบ ซึ่งเธอไปตอบเม้นต์ในเพจแล้วไม่ใช่ไม่ตอบ ประเด็นที่สี่สำหรับคนที่มาคอมเมนต์เรื่องอื่นเนี่ยนะ เธอไม่ได้อยากให้โยงเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นมาพูด และประเด็นที่ห้าครับก็คือที่มีคนบอกว่าถ้ามีอินฟูคนอื่นโดนเนี่ยให้กางหลักฐานมาเลยอ่ะ อันนี้เธอบอกว่าหลังจากโพสต์ไปเนี่ยนะถึงแม้จะไม่ได้บอกว่าแบรนด์อะไรก็ตาม ก็มีคนทักมาหลังบ้านว่าโดนอะไรบ้างนะซึ่งเธอเนี่ยขอไม่เอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะ แต่ขอพูดจากใจว่าหลาย ๆ แบรนด์น่ารักมาก หลายครั้งที่เธอรีวิวให้ฟรีเพราะว่าไม่ได้คิดว่าต้องมาจ่ายเงินให้เธออย่างเดียว อีกเรื่องนึงก็คือเธออยากให้แบรนด์ให้เกียรติคนอื่น และนึกถึงคนอื่นให้มากๆ เพราะว่าทุกคนมีต้นทุน ก่อนจะทิ้งท้ายไว้ด้วยครับว่าอยากจะให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายที่เธอจะมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าควรจะแยกย้ายไปทำอย่างอื่น ขอให้เรื่องนี้จบเท่านี้ และถ้าเธอตอบช้าไม่ได้ตอบทุกเม้นต์ต้องขออภัยเพราะว่าเธออยู่ที่จีน โดยคลิปคลิปนี้เนี่ยคนก็แชร์กันไปเกือบ หกพัน แชร์แล้วล่ะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์ดราม่าครั้งนี้ครับตั้งแต่วันแรกจนถึงล่าสุดวันนี้เลยเนี่ยชาวเน็ตไทยก็คือเสียงแตกกันไปหนักมาก มีทั้งคนที่เข้าใจฝั่ง Beauty Blogger รวมทั้งคนที่มองว่าแบรนด์เองก็ไม่ได้ผิดอะไรนะอย่างฝั่งทีม Beauty Blogger นะครับเขาก็มองว่าการทำงานทุกอย่างมันมีต้นทุน ไม่ควรจะมาใช้งานใครฟรีๆ หรือว่าถ้ามันจะมาแบบ no budget จริงๆเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องมาบีบมาอะไร ยิ่งการระบุวันโพสหรือว่าบอกระยะเวลาการใช้งานให้มันชัดเจนอะไรขนาดนี้เนี่ยยิ่งไม่ควร นะบางคนก็มองไปถึงภาพลักษณ์อะครับว่าแบรนด์เองก็ใหญ่โตทำคลิปยอดขายถล่มทลายออกมาประจำแต่สงสัยว่าทำไมถึงมา no budget กับเรื่องสำคัญแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งที่เขารู้สึกว่าแบรนด์ไม่ได้ผิดเนี่ยก็มีเหมือนกันครับเขามองว่าการไม่ได้มี budget ให้เนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรสักหน่อย มันขึ้นอยู่กับการตกลงกันว่าใครจะโอเคหรือไม่โอเค ถ้าไม่สะดวกก็แค่ปฏิเสธไปแค่นั้นนะอีกอย่างนึงเนี่ยเขาแค่แจกตัวทดลองเพื่อเก็บ feedback ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปใช้งานจริงเลยทันทีทำให้หลายคนก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแค่การเข้าใจผิดกันที่ควรจะจบลงตั้งแต่หลังบ้านได้แล้ว ไม่น่าจะลากยาวออกมาสาธารณะ แบบนี้ และล่าสุดนี้เลยทางซ้อการ์ดก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook อะครับบอกว่ากราบเรียนคุณแอมค่ะ รวมถึงพี่ๆน้องๆ Beauty Blogger ทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นการ์ดต้องกราบขอโทษเป็นอย่างสูง ถ้าทำอะไรผิดพลาดหรือส่งผลให้ทุกท่านรู้สึกไม่สบายใจในช่วงที่ผ่านมา การ์ดได้ติดตามและอ่านความคิดเห็นข้อเสนอแนะคำติชม ความหวังดี รวมถึงคำแนะนำต่างๆ ที่ทุกท่านได้ส่งเข้ามาอย่างละเอียดครบถ้วนแล้วค่ะการ์ดขอน้อมรับความผิดพลาดใดๆทั้งปวงไว้แต่เพียงผู้เดียว และขอสัญญาว่าจะนำทุกคำติชมไปใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะกราบขอบพระคุณและขอโทษทุกท่านจากใจอีกครั้งมาณโอกาสนี้ค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูงการ์ดนะครับซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นถูกพูดถึงกันไปเยอะมากอยู่เลยแหละครับทั้งบนโลกออนไลน์อย่าง TikTok Facebook หรือว่าใน X เองก็มีแฮชแท็กซ้อการ์ดกับแฮชแท็ก Love Potion ด้วย รวมทั้งก็กลายเป็นคงเป็นข่าวกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ซึ่งจริงๆไอ้ประเด็นเรื่องของการส่งของให้แลกกับการรีวิวฟรีๆอ่ะเธอได้ของฉันได้คลิปอะไรพวกนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติมากๆนะทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเลย มีทั้งฝั่งอินฟูนะครับที่โดนแบรนด์ส่งของมาให้โปรโมทฟรีๆอย่างนี้ รวมทั้งบางทีเนี่ยตัวอินฟูเองเนี่ยก็เสนอตัวเองจะรีวิวให้กับพวกแบรนด์นั้นเพื่อแลกกับสิ่งของด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นพวกโรงแรมที่พักอะไรเงี้ยก็จะโดนกันประจำครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเป็นยุคก่อนนะการรีวิวฟรีมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพออินฟูเขาพัฒนาขึ้น มีต้นทุนมีทีมงาน มีความน่าเชื่อถือใดๆก็ตามเนี่ยหลายๆแบรนด์เขาก็เลยเริ่มที่จะมีงบให้สำหรับการรีวิวแม้จะเป็นแค่ของชิ้นเล็กๆก็ตาม ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็มีคนที่เขาเรียกร้องเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันครับ ถึงขั้นมีแฮชแท็ก no free promo ที่แปลว่าไม่โปรโมทฟรีอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอฮะ เพราะว่าเขามองว่าของที่แบรนด์ต่างๆ ส่งมาให้แทนเงินเนี่ยมันเอาไปจ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวไม่ได้ครับ กว่าที่เขาจะผลิตผลงานออกมาได้เนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนสูง ไม่สมดุลกับของที่ส่งมาให้ ก็ออกมาพูดถึงประเด็นพวกนี้ จนเกิดเป็นค่านิยมที่หลายคนเนี่ยเขามองว่าทางแบรนด์อ่ะไม่ควรขอให้อินฟูทำงานให้ฟรีนะ โดยเฉพาะเมื่อแบรนด์เหล่านั้นอ่ะสามารถสร้างกำไรได้มหาศาลจากการโปรโมทนะซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันไปทั้งต่างประเทศรวมถึงในประเทศไทยเราณตอนนี้เลยด้วยนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร Subscribe luckfast เอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเอง และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมหรือว่าน้องแมวที่น่ารักน่ารักเหล่านี้เนี่ยก็สมัครสมาชิกช่องหรือว่าจิ้มตะกร้าตัวนี้ไปสั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับและที่สำคัญถ้าเล่น IG เนี่ยอย่าลืม follow luckfast นะลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายครับ